ไอ้นี่มาไงวะเนี่ย ฮะ เฮ้ย จอเลย อะไรดิ ฮะ
สวัสดีครับจ่า
มาเป็นงูเลยนะมึง กินเหล้าปะเนี่ย
มันจะดีหรือจ่า
กลิ่นหึงเลยเว้ย เฮ้ย กินเหล้าปะเนี่ย
มันบ่ายอยู่ มันจะดีหรือ
กูถามมึงว่ามึงกินเหล้าเปล่า
กินก็กิน ตำรวจอะชวนอะ ใครจะกล้าปฏิเสธ ระดับจ่าชัย มีสเปคไหมล่ะ
ถามหา เอายกให้มึงเลย มึงยึดมาเนี่ย ลองดู ยังไง เฮ้ย เราไม่เท่าไหร่ แต่ตาหวาน ฮะ
ขอ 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 ขอ
ตาหวานจริงจะมึง เออ เอาไปเลยก็ยกให้ มีใบไหม
มีสิจ่า มันพกตลอด
เอ๊ะ ไม่ใช่ใบนี้ ใบอย่างอื่น
จ่าร้อนเหรอ
เออ เอา ขอสามใบ อากาศร้อนชิบหาย
เออ
มันสู้แดดหน่อย
จ่ากินแอบๆ นะ
เฮ้ย แต่ตาหวานนั่นเนี่ย
ก็ว่าไป
ดูดมาป่ะ
ไม่ดูด ไม่ดูด
ฮะ
ไม่ดูด
อี ลักษณะได้เลยนี่
ไม่ ไม่ ไม่ดูด ไม่ดูด
จริงเหรอ ดูดไหมล่ะ
ไม่ มีปะล่ะ
ไอ้นี่ เอ้า
เอ้า จ่ามีทุกอย่างเลยนี่
เอา ตอนนี้ถูกกฎหมาย รีบกิน นี่เปลี่ยนรัฐบาลใหม่ มึงไม่ได้กินนะ กูจะบอกให้
ต้องเร่งเหรอ
เอา ต้องเร่งสิ เขากำลังจัดตั้งเลยเนี่ย ตอนนี้เนี่ยกินได้ทั้งโรงพักเลย
จ่าทำไมมีเยอะจัง
นี่ปลูกเอง
อ้าว จ่า
ฮะ
ร้อนนะ
ร้อนนี่
เก็บจาน เอา
ของกู อ๋อ เล่นมุกอะไรดิ เล่นมุกอะไร เล่นรู้เรื่องนะเนี่ย
ขอโทษ ขอโทษ
ไอ้นี่มุกกู อะไรมึงดิ
ไหวเปล่า
ไหว แต่วันนี้มึงเข้าเวรแทนกู
ได้
โอเคไหม
รออยู่นี่นะ
เออ เออ
เดี๋ยวเก็บส่วยมาให้
เออ มึงอยากตั้งตอนไหนมึงตั้งเลย
ได้ทุกแยก
ใช่ปะ
ได้ทุกแยก โอ้ ทุกไฟแดง
เอ่ยชื่อกูแล้วมีใครกล้าหือ
จริงนะ
เออ เรื่องจริง
เออ จ่าชัยเสียเส้น
เออ
โอเค
โอเคนะ
โอเค เดี๋ยวรอ เดี๋ยวกูแบ่งให้ เอาไป 30 กูเอา 70% อ่อนแท้แล้ว
มึงจะเอากูไปเล่นอีกแล้ว
ไม่มีไง
มา มา
เดี๋ยวมา
โอเค โอเค รีบมานะ